ยูก็เป็นรุ่นพี่น้องเกลไง
แต่ยังไม่ยังไม่คนไหนมาเป็นพี่ยู
ทูที่สองที่เลยนะ
ยูไม่อยากให้ทุกคนมาเป็นพี่ของยู
ไม่เป็นไรเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็เล่นด้วยกันได้เป็นเพื่อนกันได้
ยูไม่อยากเลย เลย แต่ยูไม่จะเป็นรุ่นน้อง
พี่ที่ฟังลุงพี่สามปีกว่าพี่สามปี
ยูไม่จะเป็นทุก ทุกคน คนอื่นมาเป็นรุ่นพี่ของ
โอเคเพราะตอนนี้ยัง
ยู
ฟังแม่ฟังแม่ ตอนนี้ยูอยู่เคอะไร อ่ายูอยู่ เค วัน แล้วเดี๋ยวเทอมหน้ายูจะเป็น K อะไร เค ทู ใช่ไหม เออ แล้วพอยูย้ายไปอยู่ เค ทู ยูก็จะได้เป็นรุ่นพี่ของ เค วัน อ่ะยูไม่ฟังแม่เลย ยูปิดแท็บเล็ตก่อนแล้วตั้งใจฟังแม่ ที่เฮเดนแต่เฮเดนน่ะเขาก็จะขึ้น year one ยูอยู่ เค ทู ยูก็จะเป็นรุ่นน้องเฮเดนก็จะเป็นรุ่นพี่
ไปเอเดน เฮเดน
ยังไม่ให้คนยังไม่อยากให้คนอื่นมาเป็นรุ่นพี่ของยู
ยูก็ต้องรีบเกิดถ้าอย่างนั้นน่ะ ยูก็ต้องรีบเกิด ยูก็เป็นรุ่นพี่น้องเกลไง
แต่ยังไม่ยังไม่คนไหนมาเป็นพี่ยู
อ้าว พี่สายฟ้าพี่สายฟ้าเข้าใจแม่ไหม เออพี่สายฟ้าเป็นพี่สายฟ้ากำลังจะขึ้นเคอะไร
เคทู
เออตอนนี้อยู่เคอะไร
เควัน
เอออะไร
จะได้เป็นเคทูที่สองที่เลยนะ
ยูไม่อยากให้ทุกคนมาเป็นพี่ของยู ยูอยากเป็น พี่น้องเก
ยูอยากเป็นพี่น้องก็ยูก็เป็นพี่น้องเกลอยู่ไง
แต่ตอนนี้ยู ยูมาบอกว่าแม่บอกว่า ให้ฉันมาเป็นพี่แต่ยูไม่ชอบยูไม่ชอบแบบนี้
ก็ตอนนี้เฮเดนเขาอยู่ ก็ตอนนี้เฮเดนเขาอยู่
นะ
เค สอง เดี๋ยวเทอมหน้าเขาก็ขึ้น year one ยูอะก็ขึ้น เค สอง ตามไป ไม่เป็นไรเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็เล่นด้วยกันได้เป็นเพื่อนกันได้
ยังไม่อยากเลย เลย
อะไรนะ
ยังไม่ชอบเป็นรุ่นเด็ก
ยูโตแล้วใช่ไหมครับ โอเค โอเคยูเป็นเด็กโตแม่รู้ยูเก่งที่สุด ใช่ไหมครับ อืม เออยูก็โตแล้วพี่สายฟ้าพี่สายฟ้าโตยัง
แต่ พี่ว่าสี่
ยังไม่เจอเป็นรุ่นน้อง
พี่สายฟ้ากี่ขวบนะ
ยังชอบแต่เป็นรุ่นพี่แต่ยังไม่เจอเป็นรุ่นน้อง
สี่ขวบกว่า พี่ที่ปาลูพี่ตักสี่ขวบพี่ตักสี่ขวบ
ยังไม่เจอเป็นทุก ทุกคน คนอื่นมาเป็นรุ่นพี่ของ
โอเคเพราะตอนนี้อายุเป็นพี่ชายแล้วใช่ไหมคะ
อยู่
ใช่ไหมครับเอออายุมีน้องใช่ไหมครับ น้องยุชื่ออะไร
ไม่มา
ไม่บอกเหรอ สรุปว่ายุเป็นรุ่นพี่ใครบ้าง
ยูเป็นรุ่นพี่พี่ยูเป็นรุ่นเต้ ยูเป็นรุ่นพี่พี่เพื่อนเพื่อนอยู่
อ่ามีเป็นรุ่นพี่ใครบ้าง เป็นรุ่นพี่ใครบ้าง
ไม่รู้
เป็นรุ่นพี่ใครบ้างนะ
ไม่บอก
อ้าวยุเกิดปีอะไรนะยุ
พี่ลี
ใช่เหรอ พี่สายฟ้าเกิดปีอะไร
เกิดปียักษ์
มีเหรอปียักษ์ ฮะ
เราจะเกิดปีอะไร
ปีไก่ไง อืม
อีว่าเกิดสี่
พี่สายฟ้าจะเกิดปีลิงได้ไงเกิดวันเดียวกับยุ
ใช่เกิดเป็นฝาแฝดจำจะต้องเกิดปีไก่เหมือนกัน
อืม
พี่เสฟ้ากลายเป็นคนได้ไง
ไก่จะกลายเป็นคนได้ไง ไก่จะกลายเป็นคนได้ไง
แม่ครับไก่จะกลายเป็นคนได้ไง
มันเป็นแค่ปีเกิดเฉย
ปีของเกิดมันก็เป็นไก่แล้วไปอะไร
ๆอืม
ทำไมดูไม่คุยเลย
ยูเขาเสียใจอยู่ ยูก็เป็นรุ่นพี่ลูก้าไง ใช่ไหม รุ่นพี่ใครอีก
รุ่นพี่เอเต้น
ไม่ใช่รุ่นพี่เฮเดน เฮเดนเขาเกิดก่อน เกิดทีหลังพี่โอ
ไม่ไม่เฮเดนเกิดทีหลังพี่ลีโอเพราะว่าพี่ลีโอเป็นรุ่นพี่สุดเฮเดนแล้วเฮเดนก็เป็นรุ่นพี่เฮเดนเป็นรุ่นน้องของพี่ลีโอ
อ่า อ๋อแล้วยุเป็นรุ่นรุ่นอะไร
น้องของใคร ของเฮเดนแต่จริงๆลูกเป็นแล้วลูกก็เป็นรุ่นน้องของลูกแล้วแล้วแล้วพุทธก็เป็นรุ่นน้องของลูก
อ๋อ อืมแล้ว
แล้วแล้วลีโอก็เป็นรุ่นน้องของลีโอ
พี่ดินด้วยพี่ดินด้วย
จ้า
ตินตินด้วยตินตินด้วย
ดินด้วยดินด้วยถ้าเกิดปีเหมือนกันดินน่ะ
อ๋อเกิดปีเหมือนกันปีอะไรนะ
ตีไก่ตีปดตีตดตีโต
ปีไก่ ไม่ ไม่ดินเกิดปีไก่เหมือนเรา
อ๋อโอเคโอเค แล้วตินตินอ่ะ
เกิดปีไหน
ตินตินก็ปีไก่เหมือนกัน
จำ